พร้อมวาร์ปครับผม แป๊บนึงนะ ซื้อ part เดี๋ยวนะ เนี่ยเวล57ถ้าเปิด part จะได้พิมพ์แดด3
ขออนุญาต
เปิดเลยไหมเปิดเลยเนาะเปิด
ผม
part เลยอ่ะ ปึ๊บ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  เปิด part แป๊บนึงครับผมเปิด part แป๊บนึงนะ นี่เปิด part แล้วเปิด part แล้วเวล up เปิดเลย แล้ว เฮ้ยกูหันได้ ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยแบบ
ถามแล้วนะพี่
เอได้3อ่ะ หางานเกม 4-5 พัน เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปแจกไปแต่พาร์ทเราไป10 บาท
มันไม่คุ้มไม่ได้นี่ เปิดได้3ผมเปิดได้3เนาะ งานเกมขนาดนั้นเราจะพลาดได้อย่างไร ไอทีจะได้ ของหลัก สำหรับตัวทำเวลาปุ๊บ 1,800 18,000สิ 8,000 เข้าไปรวบรวมคลิปของผม3ตัว4ตัวเนาะ ตัวหมกนะครับเอาชื่อตัวหมกไว้ <laughs> เวลานั้นก็ <coughs> แอนเลย โอเคเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะยังไม่เรียบร้อยสิเช็คก่อนว่าปืนเข้าหรือยัง <laughs> มีอาร์คมี HK HK 47แล้วก็นี่ SS 3โอ้วะมาละ มีดกระจอกไม่ต้องกลัวครับผม <laughs> ช่างมันมีด โอเค อันนี้ตัวหมกที่3ตัวหมกที่3ก็ไม่มีแคน
พี่มีกี่ตัวเนี่ย
<laughs> พี่ทำไป4ตัวตัวหมกไอ้ทั้งหมดอะ ทั้งหมด4นี่ฉายายังไม่ทำเลย ฉายาเริ่มทำแล้วนะแต่ยังไม่นี่เท่าไหร่ รอพร้อมก่อนค่อยเปิดตั๋ว ตัวนี้60เต็มจัด หนึ่งS3 กับมีด ปึ๊บ เปิดแล้วของถาวร อย่างอื่นเนี่ยไม่ดูนะดูแค่ SS3 นะ ของพี่อะ SS3 มันก็เลยคืออย่างอื่นไม่มีขี้เกลือเลยเอาแค่นี้พอ จะเปิดขี้เกลืออะไรมาก็เปิดมา ดูของกัน ตัวนี้พาร์ท60นะเห็นอย่างเงี้ย นี่ เกมมันอ่อนแอก็ใส่เกาะ20เจอ S3 เข้าไปเกาะพิการอะบอกตรงอะ <laughs> ดูดิ ต่อครับผมต่อ เดี๋ยวจะได้ไปดูอีกตัวหนึ่งต่อเนาะแต่ของก็ได้เยอะนะถึงก็โอเคอยู่ ก็ได้นี้ด้วยมาใส่เลย อย่างนี้ของเยอะนะเกาะ20ก็มีนะ3ชิ้นอย่างละวัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ที่เข้าซีซั่นนี้พอดีก็เลยเติมมาสักหน่อย ได้อยู่แต่มันมี นี่แหละ มี10ปีอะไรนะเขาเรียกอะไรไอจักรราศีป่ะ10ปี10ปี2ชิ้น ไอเทมเสริมแกร่งดิ15วันเป็นตัวเหมือนตัวเช็คชื่ออะรัวๆ <laughs> ประมาณนั้น
อ๋อใช้ชื่ออย่างเดียวเลยพี่
ตัวเช็คชื่อประมาณนั้นแต่พี่เปิดเล่นหมดแล้วของแต่ไม่ได้เล่นเลยนะ มีจักรราศี2อันไอที่มันได้10ปีอ่ะไม่รู้ว่าได้จากอันไหนไอที่เป็นสเปรย์10ปีอ่ะ ตัวนี้สเปรย์10ปี2อันไม่ได้เปิดด้วย แต่พี่ชอบอันนึงคือฉายามันไม่ครบตัวนี้นะฉายาไม่ครบแต่มีพกบอมเข้าใจเขาพกบอมปะ
อ๋อ
<laughs> มีพกบอมแล้วก็มีเทคนายแต่ไม่มีฉายานะ ฉายาประมาณนี้ ฉายามิลัน4ไปทำเองฉายาปืนพกไม่มีนะเทคนายนี่ต้องใช้ฉายาช่องนี้ช่องสุดท้าย ไปเปิดต่อครับผมเปิดต่อตัวนี้พาร์ท57เพื่อ SS 3อย่างอื่นไม่ต้อง SS 3แล้วก็อันนี้ ได้มาจากฟิลิปปินส์นะตัวละครตัวนี้จัดไป อุดหนุนกัน ปึ๊บ ดึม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  เหลือๆครับเหลือๆ เปิดของพร้อมกันเนาะ สี่ตัวเนาะสี่ตัวสี่ตัวหมก <laughs> สี่ตัวหมกนะครับสี่ตัวหมก ของพี่
ไปพร้อมกันเลยพี่
ได้ สี่ตัวเลยพี่เปิดพี่เติมไปเมื่อวาน เติมหมกไว้สี่ตัว แค่ AS 3ก็พอแล้วไปยิงเขากรีดเล่นๆพอ <laughs> แต่ตัวนี้ไม่มีอันนี้ไงไม่มีแค่ตัวไอดอลเฉยๆแค่นั้น ว่ายิงเป็นตัวอ้วนเนี้ยนี่ตัวอ้วน110ไง คอนเซ็ปต์ <laughs> คอนเทนต์เอาไปทำคอนเทนต์เขาเนี่ย พูดแต่ได้ชื่อสาวอน2อันเลยเหรอ ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ มีนั้นสี่ก็เหลือๆนะสำหรับเราไป